กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มารีวิว HUAWEI Watch Fit สาม เทียบกับ Apple Watch แปด ของผมนะครับ ลูกรักเลยตัวนี้ เพราะว่าระดับ top tier วัดแม่นมาก การนอนแม่นแม่นสุดๆ คือเป็นรองวัดเก้าไม่เยอะ แล้วก็น่าจะ top สุดในตลาดเรื่องความแม่นยำแล้วนะครับสำหรับ Apple Watch แต่ข้อเสีย Apple Watch คือแบตมันหมดเร็วมากนะครับวันเดียวหมด ฉะนั้นเวลาผมไปต่างจังหวัดเวลาผมไปไหนเนี่ยผมก็จะใส่ Huawei Watch ไปแทนยกเว้นผมต้องการวัดอะไรที่มันแบบแม่นมากๆเนี่ยผมจะใช้ Apple Watch แล้วตอนนี้ผมติด HUAWEI Watch Fit สาม มา ตัวนี้เป็นตัวแบบสายของผู้หญิงนะ ซึ่งตัวนี้ผมเอามาให้น้องป๊อปเขานะครับแล้วเขาใส่น่ารักมาก แต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูว่าเออเนี่ยมันมีสายแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าอันนี้คือรีวิวหลังการใช้งาน ผมต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยดีไซน์มาค่อนข้างสวย เอาจริงๆ มันก็คล้ายๆ Apple Watch นะพูดตรงๆนู่นนี่นั่นปะแต่ Apple เนี่ยเขาก็จะมีราคาสูงกว่าเขาก็จะมีการทำความ seamless ตรงเนี้ยเห็นไหมมันไร้รอยต่อเป็นโค้งๆแบบนี้เลยนะครับมันดูหรูหราเวลาเราเห็นเส้นโค้งแล้วมันดูสบายตานะแต่ของหัวเว่ยเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ ก็คือสวยเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันคนละราคานะ สามพันเก้าร้อย นะครับไปซื้อใน Shopee โค้ดลดเหลือ สามพัน โดยประมาณคุ้มมากนะครับ ข้อแรกเลยคือรูปทรงมันสวยมาก แล้วก็เป็น ยู ไอ ใหม่หมดเลยนะ มันจะไม่เหมือน gen เก่าๆ ยู ไอ ใหม่หมดเลยก็คือเนี่ยพวกนี้จะใหม่หมดเลยนะครับ แล้วตัวของมันเนี่ยจะมีสายรัดที่แบบซื้อมาเปลี่ยนได้หลากหลายมากนะครับ อันนี้เป็นสายแบบหนังสังเคราะห์นะที่แบบเหมาะสำหรับผู้หญิงมาก มันก็จะหรูๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันจะตัดแบบทองๆแบบนี้ แล้วก็มันใส่สบาย มันใส่นอนได้นะครับ แล้วก็หัวเว่ยเนี่ยทำหน้าปัดนาฬิกามาสวย แล้วก็เหมาะกับทุกสไตล์เลย ผมต้องบอกว่าตั้งแต่ผมใช้สมาร์ทวอทมาหลากหลายแบรนด์เนี่ยหน้าปัดของหัวเว่ยเนี่ยผมก็ยังจะอวยทุกรอบเลยว่ามันสวยที่สุดแล้ว ดูหน้าปัดนี่นะ มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากันนะครับ เพราะว่าขอบจอมันหนาไปหน่อย แต่ด้วยราคามันนั่นแหละ นี่คือข้อจำกัดมัน เนี่ยถ้าเราใส่ขอบดำๆแบบเนี้ยเห็นไหมมันก็จะสวย แล้วอย่างพวก HUAWEI Watch สาม Pro พวกเนี้ยใส่หน้าปัดนาฬิกาคือสวยหรูมาก ใส่ออกงานก็ได้ ใส่ออกกำลังกายก็ได้ มันก็มีหน้าปัดสำหรับการออกกำลังกาย สรุปค่าต่างๆ แบบนี้ก็มี ซึ่งถ้าผมยกให้หน้าปัดนาฬิกาที่สวยที่สุดน่าจะเป็นของหัวเว่ยเนี่ยสวยสุดละ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมใส่ไปงานอะไรเงี้ย ผมก็จะใส่พวกหัวเว่ย Watch Buds พวกนี้ไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบหน้าปัดสวยๆอะแล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะครับ การ custom เพิ่มทางลัดของหน้าจอ ตัวเนี้ยมันทำได้ดี อย่างเช่นตัวนี้หน้าหลักเราปัดมาเนี่ย มันก็จะเป็นพวกกิจกรรมของเราปัดมาอีกทีเนี่ย ก็จะเป็นการรวมเลยอัตราการเต้นหัวใจ bike cover การวัดเลือดอัตราการนอนหลับเราจิ้มเข้าไปอย่างนี้ได้เลย คือมันสามารถทิ่มเข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้โดยการกดค้างเนี่ยกดกำหนดเองได้ เราก็จะเปลี่ยนจากอัตราการเต้นมันอะไรดีอะความเครียดก็ได้นู่นนี่นั่น คือมันสามารถที่จะ custom ให้เราเข้าถึงสิ่งที่เราจะใช้ง่ายมาก แค่เราเนี่ย custom อย่างเงี้ยเราเปลี่ยนได้นะเนี่ยเราเปลี่ยนหน้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้เนี่ยเราขยับมาเนี่ยซึ่งอันเนี้ยง่าย คือคุณสามารถเข้าถึงเมนูทั้งหมดภายใน สองสาม หน้านี้ได้เลย มันมีให้หมดแต่ของ Apple เนี่ยมันค่อนข้างจะจะต้องกดเมนูเข้ามา หรือไม่คุณก็ต้องปรับแต่ง custom หน้าจอของมันเนี่ยให้กดเข้าข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเป็นการจับเวลาเป็นการอะไร ข้อที่ สอง ครับ ตัวนี้สามารถ track การออกกำลังกายได้ดีมากในราคาเท่านี้ ถือว่าน่าจะเป็นเกือบระดับเบอร์ต้น top สุดของราคานี้เลยนะครับ เพราะการจับ heart rate แม่นสุดๆเลยในราคาเท่านี้นะครับ แล้วก็การจับแคลอรี่นะครับ ผมจับเทียบกับ Polar เอส สิบ ก็คือเป็นเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจต้องใส่ตรงนี้ ซึ่งผมจะใช้เครื่องนี้ test กับสมาร์ทวอททุกๆตัว ตัวนี้เนี่ยแม่นจนกระทั่งเทียบตัวเป็นหมื่นได้อะอัตราการเต้นหัวใจ แล้วก็ผมเทียบกับ Polar ให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดกราฟให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ให้ดู การปั่นจักรยานก่อนนะครับว่าถ้านาฬิกาตัวไหนที่ใกล้เคียง Apple Watch นั่นหมายถึงนาฬิกาที่แม่นมาก แล้วผมก็เทียบกับ Polar เอส สิบ ด้วย Polar เอส สิบ จะเป็นสีม่วงๆนะครับ Huawei เนี่ยจะเป็นสีแบบแดงๆน้ำตาลหน่อย มันอาจจะไม่ได้แม่นแบบเป๊ะเท่ากับ Polar ที่มันเป็นสีม่วงครับ แต่ว่าเส้นเนี่ยคือมันเต้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ย Huawei จะอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม Apple Watch แปด อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก Polar เอส สิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ที่สำคัญ Huawei เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วิเนี่ยมันจะจับแล้วมันจะบันทึกค่าทีหนึ่งแต่ในระหว่างที่เราใส่ไปอ่ะผมลองใช้ดูแล้วครับแล้วผมก็ลองยก weight training ดูนะครับยก weight แบบหนักๆเลยเซตหนึ่งอัตราการเต้นหัวใจเต้นสูงครับ Polar เนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อนแล้ว แต่ว่าสมาร์ทวอทช์เนี่ยโดยส่วนมากมันจะช้ากว่าตัววัดอัตราการเต้นหัวใจเพราะว่ามันอยู่ในระดับที่แบบอยู่หัวใจนะมันจะไวเวลาอัตราการเต้นหัวใจเฉียบพลันขึ้นปุ๊บเนี่ย Polar มันวัดขึ้นปุ๊บเลยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ Huawei เนี่ยจะตามประมาณ สี่ถึงห้า วิเนี่ยมันถึงจะเตือนว่าแบบหัวใจคุณเกิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งหรือคุณปั่นจักรยานพวกนี้นะครับจะสังเกตว่าหัวใจมันจะไม่ได้โดนเต้นเฉียบพลันครับมันจะค่อยๆขึ้น ถึงว่าเราปั่นแรงแค่ไหนมันจะค่อยๆขึ้น ซึ่งนาฬิกาพวกนี้มันจับทันอยู่แล้ว สามถึงสี่ วิมันจะบันทึกค่าทีหนึ่ง Apple Watch เนี่ยจับไวก็จริงนะครับสามวิก็จับค่าแล้วบันทึกทีหนึ่งเหมือนกันเนี่ยถือว่าแม่นมากนะครับผมให้เกณฑ์แบบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยถือว่าแม่นมาก ทีนี้ผมก็ลองไปดูสื่อนอกเหมือนกันเขาก็ให้ระดับแบบเกือบเต็ม ห้า ดาว เป็นสมาร์ทวอทช์ที่เชื่อถือได้เรื่องอัตราการเต้นหัวใจ ถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายทั่วไปนะไม่ได้อัตราการเต้นหัวใจแบบสูงเฉียบพลันอย่างเงี้ยคือเชื่อถือได้มากเลยสำหรับ HUAWEI Watch Fit สาม ผมไม่รู้ว่าราคาเนี้ยทำอัตราการเต้นหัวใจหรืออัลกอริทึมมาได้ดีขนาดนี้ได้ยังไง ซึ่งจากการที่ผมไปดูโรงงานดูอะไรของเขาก็ยอมเขาเขาใส่ใจจริงๆ เรื่อง gadget Huawei เนี่ยจะเก่งมากนะครับ ทีนี้เรามาดูการ weight training นะครับ weight training อย่างที่ผมบอกว่าผมยกน้ำหนักแบบเฉียบพลัน จะสังเกตว่า HUAWEI Watch Fit สามเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเรายกขึ้นเฉียบพลันเนี่ยพวกสมาร์ทวอทช์เนี่ยมันยังจับไม่ได้เก่ง ฉะนั้นเวลามันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นช้าครับ แต่ Apple Watch เนี่ย Apple Watch เนี่ยคือสีน้ำตาลเห็นปะขึ้นไม่เร็วเท่า Polar หรอกแต่ขึ้นสูงเฉียบพลันเหมือนกัน เพราะว่ามันน่าจะอยู่ที่การวัดที่ข้อมือด้วยนะครับ เส้นใครวัดชัดไม่ชัดกว่ากัน แล้วก็ตรง Polar เนี่ยมันติดหัวใจเนาะมันเห็นชัดเลย แล้วดูครับดู Apple Watch ค่อนข้างจะทำได้ดีมาก ถ้าเป็นสมาร์ทวอทช์แบรนด์อื่นนะอย่าง Garmin ตัว Tactix เจ็ด ที่ผมซื้อมา ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยก็ยังไม่ได้วัดดีเท่า Apple นะครับ คือผมว่าเป็นรองประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดว่าคุณเล่น weight training เนี่ย Apple Watch เนี่ยเห็นปะมันก็ยังวัดได้อยู่ถึงจะไม่ได้แบบสูงสุดเท่า Polar ก็ตาม นี่คือ weight training เนี่ยอันนี้คือ สาม เซตเนี่ยที่ผมยกมันคือการสูงเฉียบพลัน สูงเฉียบพลันเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูอ่ะสมมติว่าตรงนี้เห็นไหมว่า Polar เนี่ยมัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด Huawei เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหก เห็นปะมันจะขึ้นมาช้าพอสมควรประมาณ สี่ วิ ห้า วิ พอเรายก weight เสร็จแล้วเราเริ่มสบายๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเต้นขึ้นมาทันละแต่ดู Apple ดิ Apple เต้นแบบเต้นสูงเลย แล้วอันนี้คือการออกกำลังกายแบบปกติเลย นั่งแล้วก็ยกบางๆนะครับไม่ได้ยกแบบหลายๆทีเฉียบพลัน ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว การออกกำลังกายแบบนี้มันอันตรายการทำอะไรที่หัวใจมันเต้นไวเฉียบพลันอย่างการยก weight หนักๆเป็นเซตทีๆอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้เหมาะอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณออกปกติไหมเนี่ยการตาการเต้นหัวใจมันก็จะพอๆกันหมดเลยเนี่ยร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสี่พอๆกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดู จากตัวนาฬิกากับตัวเครื่องวัดที่ผมถ่าย footage มาให้ดูเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าจับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะเพราะว่าเราเล่นไปด้วยแล้วเราดูไปด้วยพอมันดูเสร็จปุ๊บมันก็ถึงเวลาที่มันจับพอดีแต่ถ้าเราดูแบบเทียบเป็นกราฟต่อวินาทีอย่างเงี้ยจะสังเกตว่า Polar เนี่ยมันจะขึ้นทันทีเฉียบพลันฉะนั้นขนาด Apple Watch เนี่ยมีความแม่นสุดกราฟที่สุดในบรรดาสมาร์ทวอทช์ที่แม่นมากๆเนี่ยยังตาม Polar ไม่ทันฉะนั้นพวกหัวเว่ยพวกเนี้ยก็อย่าไปซีเรียสจริงจังเรื่องการยก weight เยอะนะครับเอาเป็นว่าเรื่องการวิ่งการอะไรพวกเนี้ยวัดตรงนั้นดีกว่าอันนี้มาดูการวิ่งจะมีแค่ Polar เอส สิบ กับ Huawei Fit สาม เห็นไหมว่ามันจะเข้าพอๆกันหมดเลยเต้นเนี่ยร้อยแปดสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเนี่ยร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบเอ็ดแสดงว่าแม่นมากผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันถัวเฉลี่ยมาแล้วอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยถ้าเทียบกับเครื่องอัตราการเต้นหัวใจแบบนี้นะครับคุณดูเนี่ยตามเลยนะครับมันห่างกันเสี้ยววิอ่ะเนี่ยร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบมันเสี้ยววิครับเนี่ยมาดู developer fields นะครับโอ้แทบจะทับกันเลยก็คือว่ามันมีความแม่นค่อนข้างสูงนี่เทียบกับเครื่องวัดหัวใจเลยนะนี่เห็นไหมจะมีความแม่นอยู่เนี่ยร้อยแปดสิบเอ็ด ร้อยแปดสิบสองอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถือว่าแม่นมากอย่างที่บอกว่าต่างชาติให้เกือบห้าดาวในราคาแค่ สามพัน กว่าบาทแล้วถ้าเป็นราคานี้วัดการออกกำลังกายที่ดีขนาดนี้แถมยังมีโค้ชด้วยนะโค้ชสอนถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบมีเครื่องออกกำลังกายก็ยังมีโค้ชสอนในแอปพลิเคชันก็กดได้ว่าคุณจะแบบวิดพื้นกี่ทีคุณจะ burn ไขมันหน้าท้องคุณต้องทำท่าแบบนี้กี่ทีนะครับ มาดู status average heart rate เนี่ยเห็นไหม Watch Fit สามเนี่ย average ของ heart rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง บี พี เอ็ม ตัว Polar เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดสอง เห็นไหมมีความใกล้เคียงอย่างมากนะครับอย่างที่บอกว่ามันวัดได้ตรงมากมาดู developer field ของการปั่นจักรยานแล้วกันอันนี้มันคือค่าที่แบบวัดมาเห็นไหมถ้าเป็นค่าอะไรที่ไม่ได้เต้นเฉียบพลันเนี่ยเห็นไหม Huawei Watch Fit หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบหกเห็นไหมจะใกล้ๆกันนะครับแม่นมากแล้วก็ average ในการเต้นเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเป็นการปั่นจักรยาน Huawei หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์สาม Polar เอส สิบ เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามหก คือคนปกติไม่ซีเรียสขนาดนี้อยู่แล้วซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจเนาะมันก็จะไปรวมเป็นอัตราการเผาผลาญหรือการ burn แคลอรี่ครับทีนี้ผมจะให้คุณดูว่าอัตราการ burn หัวเว่ยนี่แม่นขนาดไหนผมว่าอัลกอริทึมหัวเว่ยเนี่ยทำมาดีนะอย่างการวิ่งนะครับหัวเว่ย burn ไปสามร้อยหกแคลอรี่ Polar เอส สิบ เนี่ย burn ไปสามร้อยสองแคลอรี่บวกลบไม่เกินสี่แคลโหคือแม่นมากผมว่าจริงๆแล้วควรจะเท่ากันแต่ว่าการกดช้ากดเร็วมันมีผลในการเดินไปก่อนในการอะไรเงี้ยมันมีผล weight training นะครับหัวเว่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าแคล Polar หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแคลสี่แคลอรี่บวกลบไม่เกินปกติเนี่ยตัว ห้าหมื่น กว่าบาทผมอะไอ้สมาร์ทวอทช์อะมันยังบวกลบสิบหรือห้ายังมีนะครับแล้วถ้าเป็นการปั่นจักรยานเนี่ยหัวเว่ยเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าแคลอรี่ Polar หนึ่งร้อยสิบหกแคลอรี่อ่าอันนี้อาจจะเจ็ดแคลแต่ว่าบวกลบเนี่ยห้าแคลหกแคลเนี่ยไม่ได้ซีเรียสซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะมาคำนวณในการเผาผลาญในชีวิตประจำวันเนี่ยมันทำได้ไงแล้วมันทำได้แม่นอันนี้คือถือว่าจับ track การออกกำลังกายได้ดีมากเลยจุดนี้ต้องขอชมนะครับในราคานี้ถึงว่าในไม่กี่วันเขาขายได้เป็นหมื่นชิ้นซึ่งสื่อนอกเนี่ยออกมาก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าเออมันทำได้ดีจริงๆถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับ Apple Watch เนี่ยโอเคในหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้เท่า Apple Watch หรอกด้วยเซ็นเซอร์ด้วยอะไรนะครับแต่ในราคานี้ครับคุณสามารถเอาไปใช้งานแบบจริงจังได้สำหรับการเล่นกีฬายกเว้น weight training ที่ผมบอกไปนะครับทีนี้ข้อที่สามคือสมมุติว่าคุณออกกำลังกายอยู่นะผมกดออกกำลังกายสักโหมดหนึ่งนะเป็นโหมดอื่นๆแล้วกันนะครับคุณกดไป มันก็จะมีเสียงเตือนอย่างนี้ตลอด เวลาคุณได้อัตราการเต้นหัวใจฟื้นตัวหรือสภาพฟื้นฟูร่างกายมันจะแจ้งเตือนเราตลอดทำให้เรารู้ว่าเราควรจะออกหนักหรือออกเบากว่านี้ อันนี้ดีมากนะ default มันตั้งมันมันแจ้งเตือนอยู่แล้ว แล้วดูนะครับโหมดค่าต่างๆ เป็นรอบเป็นแคลอรี่เป็นก้าวมีบอกหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณปัดมา คุณจะสามารถเซตอัตราการเต้นหัวใจได้เลยนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นี่ผมเซตไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บี พี เอ็ม ถ้ามันเต้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บี พี เอ็ม นาฬิกามันจะร้องแจ้งเตือนเลยว่าให้เราอ่ะอย่าซีเรียสกับการออกกำลังกายมากเดี๋ยวอัตราการเต้นหัวใจมันเต้นจนมันอันตรายมันก็จะต้องลดลง ซึ่งอย่างที่คุณเห็นในกราฟไปว่ามันวัดวิ่งค่อนข้างแม่นมากคือบวกลบหนึ่ง สองจาก Polar ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะใช้มันเรื่องการซีเรียสในการวิ่งเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยเนี่ยคุณปัดมานะครับไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายอยู่เนาะคุณอยากตั้งกระทันหันเนี่ยคุณก็ปัดมาเลยสองจึกคุณก็มาปรับได้เลยว่าให้อัตราการเต้นหัวใจมันเต้นเท่าไหร่อันนี้ดีมากนะครับคุณปรับได้ทุกเวลาเลยไม่ต้องมาออกโหมดคุณออกกำลังกายอยู่เนี่ยถ้าคุณจะปรับให้มันแบบไม่เป็นไรฉันอัตราการเต้นหัวใจเกินเนี่ยร้อยร้อยเก้าสิบก็ได้อย่างเงี้ยแต่จริงๆหนึ่งร้อยแปดสิบที่เขาปรับมาให้ก็ดีแล้วนะครับเดี๋ยวมันเกิดอันตรายแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับวัดการนอนได้แบบ real time ไม่ว่าคุณจะงีบหลับตรงไหน real time Apple Watch เนี่ยเวลาจะวัดการนอนคุณต้องเซตเวลาให้เขานะครับว่าคุณจะนอนเริ่มสี่ทุ่มตื่นแปดโมงเนี่ยมันถึงจะไปจับช่วงเวลานั้นถ้าเกิดว่าคุณนอนนอกเหนือจากนั้น Apple Watch จะไม่นับคะแนนเก็บให้อย่างผมเนี่ยผมทำงานไม่เป็นเวลาผมจะต้องนอนเก็บระหว่างวันอย่างเงี้ย Apple Watch จะไม่นับให้ฉะนั้นในระหว่างวันเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่ Apple Watch เพราะว่าถ้าผมใส่ Apple Watch เนี่ยผมจะไม่รู้เลยว่าความเครียดที่ผมเกิดขึ้นมาจากอาการอดหลับอดนอนหรือว่าผมจะต้องนอนไม่พอเนี่ยมันแค่ไหนโอเคสมาร์ทวอทช์ของ Apple เนี่ยมัน track การนอนแม่นที่สุดในตลาดอยู่แล้วแต่มันจะต้องเซตเวลาไงว่าคุณจะต้องนอนแปดโมงเฮ้ยนอนตีสี่ก็ต้องไปนอนตีสี่ซึ่งคนเราบางทีติดโทรศัพท์มันเซตเวลานอนให้ร่างกายตัวเองไม่ได้แต่ถ้าใครนอนเป็นเวลาครับคุณใช้สมาร์ทวอทช์ของ Apple เนี่ยมันก็จะเสริมความแม่นยำมากขึ้นก็จะรู้ว่าเป็นยังไงอันเนี้ยมันวัดได้เลยแล้วมันแบตอึดเนาะมันอยู่ได้แบบ เจ็ดแปด วันขึ้นน่ะคุณจะงีบตอนไหนมันก็วัดให้คุณตื่นมันก็ตัดเป็นตื่นอันนี้ค่อนข้างแม่นเรื่องนี้ข้อห้าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นสมาร์ทวอทช์ที่แบตอึดมากเกือบสิบวัน Apple Watch เนี่ยวันต่อวันบางทีมันแม่นก็จริงแต่บางครั้งมันไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์สำคัญของร่างกายเราได้ตัวเนี้ยมันอาจจะแม่นไม่สู้มันอาจจะแม่นน้อยกว่าเล็กน้อยแหละเรื่องอัตรานิดเล็กน้อยนิดเดียวแต่มันบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายเราแล้วมันก็จะสรุปผลรวมให้ผมว่าแล้วแต่คนดีกว่าถ้าเกิดว่าคนชาร์จทุกวันถอดทุกวันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคนจะวัดบ่อยๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ใส่ได้ตลอดเลยใส่ตลอดยี่สิบสี่เลยก็ได้เปลี่ยนสายซิลิโคนโดนน้องโดนน้ำเนี่ยได้โคตรทนแบตโคตรอึดแล้วข้อที่หกเนี่ยข้อดีกว่านี้คือมันใช้ได้ทั้ง Android และ iOS ครับตัว Apple Watch เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ iOS เนาะ Huawei เนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองระบบเลยแต่เวลาคุณลงเพลงคุณต้องไปลงใน Android นะลงเพลงในการเล่นเพลงของมันอ่ะมาดูข้อเสียของมันบ้างหรือข้อติหนึ่งเวลาออกกำลังกายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้ Apple Watch เนี่ยสมมุติว่าเราออกกำลังกายอยู่เราก็สามารถที่จะกดทำอย่างอื่นได้เนี่ยครับกดออกมาเราก็ไปตอบข้อความแจ้งเตือนได้นะครับทั้งที่เราแบบอาจจะเดินอยู่บนลู่วิ่งอย่างเงี้ยเนาะเราก็กดเข้ามาเนี่ยเข้ามาได้ว่าเรากำลังวิ่งอยู่มันก็ทำงานเบื้องหลังนะครับแต่ Huawei เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่เนี่ย
หยุดออกกำลังกายชั่วคราวแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณกดมาล่าหลักปุ๊บ
ออกกำลังกายต่อแล้ว
มันจะเป็นการหยุด
ออกกำลังกายชั่วค
แล้วมันก็จะปัดออกมาไม่ได้นะครับ ข้อที่สองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพิมพ์ตอบได้ สมมุติว่าเรารับการแจ้งเตือนมาเนาะจาก ไลน์ แล้วกันนะ เราจะตอบได้เป็นอีโมจิกับการตอบกลับด่วนที่เราเซตการตั้งค่าไว้ในแอปแล้วเนี่ยว่าเออเนี่ยเยี่ยมเลยนู่นนี่นั่นแต่มันจะไม่สามารถพิมพ์ตอบได้ นี่ข้อหนึ่งเป็นจุดติข้อที่สอง ข้อที่สามคือการจับการนอนหลับแบบหลับตื่น หรือการจับตอนหลับเนี่ยมันแม่นดี แต่ว่ามันจะจับไม่แม่นในขณะที่เราหลับลึก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับ Apple Watch แล้วเนี่ยการหลับลึกตัวนี้เนี่ยมันจะทำได้เยอะเกินไปทำให้การคำนวณสุขภาพเนี่ยมันทำมาไม่ตรงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเทียบกับ Apple Watch
อันนี้ก็คือ Deep Sleep เนี่ยหนึ่งชั่วโมงสามสิบสามใช่ป่ะ แต่ว่านี้ Deep แค่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ อาร์ อี เอ็ม Sleep เนี่ยหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนะครับ อาร์ อี เอ็ม ตัวนี้หนึ่งชั่วโมงสิบเก้า
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็อ้างอิงได้ว่าวันหนึ่งคุณนอนกี่ชั่วโมงแต่คุณอย่าไปซีเรียสจริงจังว่ามันวัดว่าเราหลับลึกหรือ อาร์ อี เอ็ม แล้วมันแม่นมันไม่แม่นเท่าไหร่มันอยู่ในเกณฑ์แบบพอใช้ได้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอัปเดตจะมีความแม่นยำอะไรต่างๆในอนาคตมาดีกว่านี้ข้อที่สี่ก็คือว่ากรอบมันหนาไปนิดนึงเวลาเราใช้หน้าปัดสีขาวเนี่ยกรอบมันหนาไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้กรอบสีดำเนี่ยมันก็ยังสวยงามอยู่ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ HUAWEI Watch Fit สามนะครับผมไม่แปลกใจเลยว่าภายในเวลาประมาณอาทิตย์กว่ามั้งเขาขายได้หมื่นชิ้นอ่ะคือโหดมากนะครับรูปทรงหน้าตามันดีนะครับในราคาที่ไม่แพงโค้ดลดตอนนั้นมีของแถมด้วยแต่นี่ผมไม่ได้ของแถมนะครับแล้วก็วัดอัตราการเตือนใจแม่นมากนะครับในราคานี้สำหรับใครที่ชอบ Apple Watch แหละแต่ว่าไม่ได้แบบใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันของ Apple มากนะคุณเดินคุณวิ่งคุณวัดนอนโดยกิจวัตรประจำวันเนี่ยผมว่า Huawei แทนได้หมดแล้วมันใช้ได้ Android กับ iOS อันนี้ผมก็ใช้ทั้งสอง Apple Watch เนี่ยใช้จนแบบเห็นไหม คุณจะเห็นว่าผมไม่ค่อยรีวิว Apple ใช่ไหมจริงๆผมใช้แต่ผมไม่ค่อยรีวิวของ Apple ของมันดีมากนะครับแต่ส่วนมากผมก็จะเทียบกับ Apple แหละเพราะมันแม่นมากเอาเป็นว่าข้อดีข้อเสียมีประมาณนี้ใครที่อยากสนับสนุนคอนเทนต์นะครับสามารถกด Subscribe ได้แล้วก็กดลิงก์สั่งซื้อเพื่อไปซื้อของอะไรก็ได้นะครับซื้ออย่างอื่นก็ได้เราได้ห้าสิบตังค์บาทหนึ่งถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเพราะว่าช่องเนี้ยผมไม่ค่อยได้รับสปอนเซอร์คือน้อยแบบน้อยจริงๆจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้แต่ช่องนี้คือน้อยคอนเทนต์พวกนี้เป็นคอนเทนต์ที่แบบจัดทำขึ้นมาเองใครอยากแบบช่วยค่าใช้จ่ายก็สามารถกดลิงก์เข้าไปซื้อของอะไรก็ได้ครับหรือว่ากด Subscribe กดแชร์ก็ได้ให้ผมก็ได้นะครับแล้วก็เป็นค่านมลูกของผมของสามคนนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ของดีจริงนะครับอันนี้ต้องซื้อมาให้น้องป๊อปน้องป๊อปชอบมากครับสีสวย